ครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการออกเลขหนังสือส่งของสำนักงานสัสดีจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันดับแรกก็พิมพ์หนังสือ หลังจากเราพิมพ์หนังสือเสร็จแล้ว สมมติผมจะเอาไฟล์นี้เป็นไฟล์ทดสอบนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์เรื่องพิมพ์อะไรทั้งหมดกดเซฟก่อน หรือเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ก็ได้ โดยการเข้าไปที่ไฟล์บันทึกเป็นเลือกที่อยู่ส่วนเซฟไฟล์เลือกเป็น พี ดี เอฟ เสร็จแล้วกดบันทึก ก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมา ระบบนี้สามารถอัพได้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word ไฟล์ Excel หรือไฟล์รูปภาพนะครับ เวลาเราแนบหนังสือเสร็จแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานสัสดีจังหวัดครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ล็อกอินเข้าไปครับ username ก็จะเป็น เอส ดี เอส เอส เค password สามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วล็อกอินครับ จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งวันลงนามในหนังสือที่ผู้บังคับบัญชาลงนามนะครับ ลงนามวันไหนก็ลงวันนั้น เลือกไปเลยครับ สมมติผมจะทดสอบวันนี้เป็นวันที่ แปด กันยายน เรื่องทดสอบ เรื่องอะไรก็วางไปครับตามเรื่องของเราที่พิมพ์หนังสือส่งเรียนเรียนอะไรก็วางไปเลยครับในหนังสือตามหนังสือผู้รับผิดชอบตรงนี้ครับ เลือกได้เลย คลิกเลือกชื่อของตัวเองได้เลยของผมสมมติจะเป็นสิบเอกใช่คลิกเลือกไปเลย อันนี้เราปฏิบัติงานฝ่ายอะไรในสำนักงาน ก็เลือกไปเลยเสร็จแล้วตรงนี้ครับกรุณาแนบเอกสาร เพิ่มไฟล์ตรงนี้สามารถเพิ่มได้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word Excel รูปภาพได้หมดเลยครับ คลิกไปที่เพิ่มไฟล์ ไฟล์ของเราเมื่อกี้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปกดเรียกดู
โอ้ยครับ
ที่เดสก์ท็อป เดสก์ท็อป
พี่ป๊อป
ตรงนี้นะครับ หรือสามารถโยนไฟล์ลงมาที่ตรงนี้ได้เลย ถ้ามีโฟลเดอร์หรือว่าอะไรเปิดขึ้นมา แล้วก็ลากลงมาได้เลยสมมติของเราตรงนี้เป็นหนังสือภายในอันนี้ต้นแบบผมเอาไฟล์นี้มาเป็นไฟล์ทดสอบ กด Open ก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ลงไป
มากเวลาที่ยังช่วงนี้เพื่อติดก่อนยาก
เสร็จแล้ว เพิ่มไฟล์อีกก็ได้
อาจจะไม่มี
ถ้ามีหลายๆไฟล์
จะมียังส่งอีกอย่างคนแก่
นะครับ
เพื่อบ่ได้บอกคนหลักหลัก
เสร็จแล้วกดส่งครับ
เมื่อ
กดคำว่าส่งเลย ระบบจะ บันทึกสามารถดูเลขที่ส่งได้ที่ลิงก์นี้ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้ามามันจะเปิดขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ มันจะประทับเรื่องอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ เป็นเรื่องนี้ เราสามารถเอาเลขตัวนี้ เลขที่ส่งตัวนี้ไปกรอก ในเลขที่ทะเบียนส่งของ หนังสือส่ง ได้เลยครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ฮะ แต่ถ้า ไม่ได้กดลิงก์เข้ามาดูหน้าต่างตรงนี้แล้วเมื่อกี้ก็สามารถกลับไปดูเลขที่ทะเบียนส่งที่ตรงนี้ได้ครับ เข้ามาที่เว็บไซต์สำนักงานระบบสารบรรณนี่มาดูตรงนี้ครับ ดูเลขทะเบียนส่ง คลิกมามันก็จะล็อกอินเข้ามา รหัสเดิมครับ S D S S K Password สามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล็อกอินเข้ามาก็จะเปิดหน้าต่างตรงนี้เข้ามาดูเลขที่ส่ง ได้เหมือนเดิม โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะไม่แนะนำการใช้งานการออกเลขทะเบียนส่งเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ